จากตอนนี้ที่เราร่วมกันต่อสู้กับโควิด -19 กันอยู่นะคะทำให้ปัจจุบันนี้ทุกเวิร์กช็อปของจีน่าเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีอยู่หลายเวิร์กช็อปด้วยกันค่ะที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนไปเป็นสื่อสารกันผ่านทางออนไลน์วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าเราจะสื่อสารผ่านทางออนไลน์ยังไงให้ได้ผลลัพธ์ไม่แพ้กับเจอกันตัวจริงเลยค่ะ วิธีแรก make it personal ค่ะ วิธีนี้จะทำให้ผู้ฟังของคุณรู้สึกว่าคุณพูดกับเขาเป็นรายบุคคลเลย และเขาจะตอบสนองคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เรากำลังประชุมในฝ่ายบุคคลอยู่นะคะ หัวข้อเรื่องเราจะจัดโปรแกรมการตรวจ check up สุขภาพประจำปีให้กับพนักงานของเรา จีน่าเป็นคนจัดประชุมผ่านทางออนไลน์ ถ้าจีน่าไม่ใช้วิธี make it personal จีน่าก็อาจจะพูดไปลอยๆว่าเดี๋ยวขอฟัง feedback หน่อยนะคะ ถามไปลอยๆ มันจะไม่ค่อยมีคนตอบเลยค่ะ โดยเฉพาะคนไทยเราชอบฟังเราไม่ค่อยชอบตอบอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธี make it personal ง่ายๆเลยค่ะ แค่การเรียกชื่อเขาเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไหนพี่ขอฟัง feedback จากน้องแอนหน่อย น้องแอนมองว่ายังไงบ้าง การจัดของเราปีที่แล้วเป็นยังไง แล้วน้องเก๋ล่ะคะ พี่จำได้ว่าน้องเก๋อยู่ station การเจาะเลือด มีใครมา feedback บ้างไหมคะว่าเจาะเลือดเจ็บไปหรืออะไรแบบนี้เล่าให้ฟังหน่อย แทนที่เราจะถามลอยๆไปแล้วไม่มีคนตอบ ก็ make it personal เลยค่ะ ง่ายๆด้วยการเรียกชื่อ วิธีที่ 2 เรียกว่า call to action ค่ะ วิธีนี้ถือว่าเป็นขั้นกว่ามาจาก make it personal อีกนะ make it personal เราจะรู้สึกว่าเราคุยกับเขาเป็นรายบุคคลเขาจะรู้สึกดีในการคุยกับเราผ่านออนไลน์ แต่ call to action นะคุณสามารถนำไปใช้ได้กับทุกคนที่อยู่ในการประชุมนั้นเลยค่ะ ประชุม 20 คนก็มีผลกับ 20 คน เพราะ call to action เราจะให้เขา take action ทุกคนค่ะ สมมุติว่าจีน่าอยากฟัง feedback จากทุกคน เราก็ให้ call to action เลยค่ะ ทุกคนช่วยพิมพ์มาให้หน่อยได้ไหมคะ เคยได้ยินพนักงานคนไหน feedback เรื่องโปรแกรมเช็คสุขภาพประจำปีของเราบ้าง ถ้าเคยได้ยินพิมพ์ว่าได้ยิน colon แล้วก็ได้ยินมาว่าอะไร แต่ถ้าเกิดไม่เคยได้ยิน แต่ก็ถือว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ได้รับบริการ ก็ให้พิมพ์ว่าความคิดเห็นตัวเอง colon แล้วก็พิมพ์มาเลยค่ะ ว่าความคิดเห็นของคุณกับการได้รับบริการเนี้ยรู้สึกยังไง call to action เนี่ยเลยทำให้การประชุมทางออนไลน์ของเราเนี่ยมีประสิทธิผล แล้วก็คนตอบสนองแบบ 100% ค่ะวิธีนี้ยังสามารถเอาไปใช้เวลาที่เราอยากจะ clarify หรือทำให้เรามั่นใจว่าสารที่เราสื่อไปเนี่ยเขาได้รับสารตรงกับที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังจะจบประชุมแล้วนะคะ เราอาจจะบอกว่าอยากให้ทุกคนลองเลือก1ข้อที่รู้สึกว่ามีประโยชน์ หรือจะเอาไปปรับใช้แบบนี้ขอเลือกมา1ข้อได้ไหมคะ ช่วยพิมพ์มาเลยค่ะ เราก็จะมั่นใจได้เลยว่าสารที่เราสื่อไป สมมติเรามี3ข้อที่สำคัญมาก เอ๊ะ ข้อไหนคนอินมากที่สุดนะ แล้วข้อไหนที่คนพูดถึงน้อยที่สุด มันก็เป็นการ clarify หรือทำให้เรามั่นใจได้อย่างหนึ่งค่ะ จำไว้เสมอเลยนะคะ virtual needs to be visual ค่ะ การได้เห็นภาพกันเนี่ยมันสำคัญสุดๆเลย อันนี้จีน่าสารภาพเลยนะคะ ขอสารภาพผิด จีน่าเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ยอมใช้ visual ค่ะ มีช่วงหนึ่งจีน่าเรียนแบบออนไลน์ แล้ววันนั้นน่ะมันเป็นวันเรียนจำได้เลยวันอังคาร เพื่อนดันชวนกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างค่ะ เปิดเรียนออนไลน์ไว้ด้วย แต่เราไม่เปิดกล้องไง เราก็กินปิ้งย่างกับเพื่อนไปด้วย สรุปคือวันนั้นเท่ากับเช็คชื่อเรียนนะคะ แต่จีน่าไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเรียนกันเรื่องอะไรเขาสอนเรื่องอะไรไม่รู้เรื่อง เลยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าคุณจะจัดประชุมแบบออนไลน์หรือ virtual meeting นะคะ เราต้องเห็นหน้าเขาค่ะ อย่างแรกเลยคือให้เขาเปิดกล้องทุกคนเลยค่ะ การที่เราให้ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนเปิดกล้องอ่ะ คุณจะเห็นเลยว่าทุกคนอยู่กับเราหรือเปล่า แล้วเราจะ make it personal กับ make it personal ได้ อารมณ์ประมาณนี้คุยกับเขาเป็นรายบุคคลก็คุยได้อะค่ะ นอกจากการเปิดกล้องแล้วนะคะ การที่จะทำให้งานประชุมของเราเนี่ยมันเป็น visual ได้อะมันขึ้นอยู่กับสื่อที่เราใช้ด้วยค่ะ เบื่อแล้วสไลด์อ่ะใช้แบบอื่นก็ได้ค่ะ กระดาษ A4 ก็ได้วาดให้เขาเห็นเขียน flow chart อะไรต่างๆ ให้เขาเห็น ก็จะทำให้เป็น visual ขึ้นได้แล้ว นอกจากนั้นนะคะ ตัวคนนำประชุมใช้ Visual เนี่ย เราสามารถให้คนที่เขาร่วมประชุมใช้ Visual กับเราได้ด้วย มันก็จะยิ่งเพิ่ม engagement หรือว่าเพิ่มการมีส่วนร่วมในการประชุมด้วยค่ะ สมมุติเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องการตรวจสุขภาพประจำปีอะค่ะ ขอให้ทุกคนช่วยเขียน flow chart ให้หน่อยได้ไหม เขียน flow ในการที่จะให้พนักงานของเราเนี่ย ด่านแรกควรจะต้องวัดความดันก่อนต่อมาตรวจเรื่องสายตาอะไรแบบนี้ เราจะวาด flow ยังไงดี ไหนทุกๆคนลองวาด flow มาให้หน่อยได้ไหมคะ แล้วตอนเขาชูให้เขาชูกระดาษ A4 อะค่ะ ก็กับหน้ากล้องโทรศัพท์ก็ได้ แบบนี้ก็จะทำให้มันเป็น visual มากยิ่งขึ้น สุดท้ายอาจจะให้เขาอัปโหลดก็ได้นะ ภาพที่เขาวาดอะแล้วก็ส่งรวบรวมมา มันก็จะทำให้รู้สึกว่างานประชุมนั้นนะมันมีผลลัพธ์เกิดขึ้น ไม่ใช่ประชุมเสร็จแล้วก็ปล่อยไปปล่อยไปแบบนี้เป็นต้นค่ะ มาถึงวิธีที่ 4 แล้วนะคะ วิธีนี้เบาแล้วค่ะ ไม่ได้คิดเอง แต่ว่าคัดมาจากคนที่เขาสื่อสารทางออนไลน์แบบ 100% ค่ะ บริษัทนี้ชื่อว่า Automattic ค่ะ เป็นคนสร้าง WordPress ค่ะทุกๆคน แล้วพนักงานทุกคนทำงานที่บ้าน work from home 100% ประชุมทุกประชุมเป็นออนไลน์หมดเลย เขาให้พนักงานทุกคนนะคะ ให้คำมั่นสัญญาเลย และคำมั่นสัญญานั้นบอกไว้ว่า เราจะพยายามที่จะสื่อสารให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าการสื่อสารคือลมหายใจในการทำงานในบริษัทลักษณะแบบนี้ค่ะและพอพนักงานทุกคนให้คำมั่นสัญญาแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะใช้วิธี make it personal ไม่ว่าจะใช้วิธี call to action ให้เขาตอบสนองมา ทุกคนก็เลยจะตอบสนองได้แบบดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ มันก็เลยทำให้เขา work from home ได้แบบ 100% เลยอะค่ะ จีน่ารู้สึกว่าวิธีนี้ง่ายที่สุดเลย จัดให้อยู่เป็นอันดับที่ 5 เลย มันคือการเซตกติการ่วมกันเวลาที่เราสื่อสารผ่านทางออนไลน์ค่ะ หลักๆมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเทคนิคอะ หลายคนจะมีปัญหาว่าเวลาสื่อสารผ่านทางออนไลน์ประชุมออนไลน์ทีไรปั๊บเนี่ย คนมา late เพราะอะไร มันไม่ถนัดในการเชื่อมต่อค่ะ สิ่งที่ผู้จัดประชุมจะช่วยผู้เข้าร่วมประชุมได้มากๆเลยคือ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องบอก instruction ชัดเจนค่ะ แพลตฟอร์มที่ใช้เป็นอะไร วิธีการล็อกอินแบบนี้นะ แล้วก็สมมุติว่าประชุม 9 โมง ให้ทุกคนล็อกอินเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้ล่วงหน้าก่อนเวลาประชุมสัก 15 นาที เผื่อคนที่เขาไม่ถนัดทางด้านเทคนิคอะค่ะ จะได้มีคนช่วยเขาในการล็อกอินมา แล้วก็ทุกคนจะได้พร้อมองค์ประชุมตรงตามเวลาเป๊ะเลย มาถึงตรงนี้อาจจะมีบางคนกังวลว่า โอ๊ย คุยกันออนไลน์ยังไงก็สู้ประชุมกันตัวจริงไม่ได้หรอก ประสิทธิผลมันสู้กันไม่ได้ ยังจำบริษัทที่เขาสื่อสารกันออนไลน์ 100% ได้อยู่ไหมคะ มีนักเขียนคนหนึ่งที่เขียนเกี่ยวกับบริษัท Automattic เนี้ยนะคะ ได้ให้ประเด็นข้อคิดเอาไว้ว่า จริงๆแล้วอ่ะ การที่เรามาเจอกันตัวจริง มีการประชุมแบบที่เจอกันแบบตัวเป็นๆน่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่ามันเกิดผลลัพธ์แบบ 100% นะ ลองจินตนาการว่าถ้าสมมติวันนี้เราประชุมกันออนไลน์ แต่เนื้อหาที่พูดคือวันนี้อยากจะมาคุยกันเรื่องขึ้นเงินเดือนให้ 30% ต่อให้เป็นออนไลน์เขาบอกว่าคนก็จะสนใจฟังอย่างแน่นอน เพราะว่าข้อความที่จะสื่อสารนั้นมันสำคัญ แล้วก็วิธีการในการสื่อสารมันก็สำคัญไม่แพ้กับการเจอกันตัวจริงเลยค่ะ เลยอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 เนี้ยที่เราไม่สามารถจะเดินทางไปเจอกันตัวจริงได้
Coronavirus.
Surpass 100 Have been infected.
สถานการณ์ฉุกเฉิน
มันอาจจะเป็นโอกาสให้เราก็ได้ค่ะ ในการคิดวิธีว่า เอ๊ะ แล้วเราจะสื่อสารออนไลน์กับคนยังไงนะ ให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด และไม่แน่นะคะ ถ้าเกิดสมมติบริษัทคุณเขาเห็นว่า ช่วงโควิดเนี้ย เราประชุมผ่านทางออนไลน์กันแล้ว มันมีประสิทธิผลดี ไม่แน่ในอนาคตปี 2 ปีข้างหน้า บริษัทของคุณอาจจะเปลี่ยนการทำงานมาเป็น work from home แบบ 100% เลยก็ได้